ให้กันด้วยตอนนี้อยู่ในเกมทอมฮีโร่อันหนึ่งเกมนี้เราได้รับบทบาทเป็นฮีโร่จากการ์ตูนเรื่องทอม
ไม่
ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้ เราเป็นฮีโร่ปกป้องโลกใช่ไหมเกมนี้ก็เหมือนกัน โอเคเปิดกล่องแล้วก็โอ้โหเพื่อนมันเงินมาเยอะ
คล้ายๆการ์ตูนนั้นเลย
ใครเคยดูก็น่าจะรู้โอเค ผมปลดล็อกตัวละครแล้ว แต่เพิ่งมาถ่ายคลิปนี้ โอเค นี่มันไม่ใช่ปีคูณสี่อย่างเยอะเลย เกมนี้คล้ายๆกับซันเดย์ ไม่ใช่หรอก ตัวละครผมเล่นเป็นเบนอย่างเนี้ย ที่จริงมีทอมมีแองเจล่ามีจินเจอร์มีแฮงค์ด้วยแต่เราจะเป็นเบนอะเพราะมันตัวละครล่าสุดที่เราปลดล็อกมาแล้วก็ต้องเอาเมืองเราเก็บมาได้มาสร้างเมือง เมื่อสร้างเมืองครบเราจะต้องสู้กับบอส ภาค ถ้าใครอยากดูว่าเกมที่มันใช่แบบฮีโร่เป็นยังไงดูที่ช่องบุ๊ก4567O ตอนนี้ก็เคยใช้เกมนี้ไปแล้ว ที่ไหนก็ไม่รู้ จัดการไปเลย โอ้ถ้าคุณย้ายต้องต่อยกับเขานะตอนนี้นี่ มีของให้เราเรื่องนี้ด้วยสุดยอด นี่แล้วมั้งเนี่ยโอ้ย20แคทแมวแคทมือตัวแมวแคทแมว แต่ช่องเล่นเกมแต่กลายเป็นช่องสอนภาษาอังกฤษแล้ว นี่ยิงประตูวับไปอย่างอื่นแล้วก็ดักที่ข้างบน อ๋อดักที่ข้างบนของด่านจีนมันยากสุดแล้ว กระโดดไปโอ้รอด เชื่อ ถ้าคลิปนี้จะแบบงงก็คือพื้นที่ไม่พอนะ โอเคจัดการมาให้หมดไม่เหลือไม่เหลือซะจัดการเลย <laughs> ดูพลังแล้วก็ระเบิดตุ้ม แล้วก็ตกลงมาด้านล่างเลย ง่ายง่ายง่าย ใครพลังไม่ใช่ด้วย ทำลายล้าง โอ้ทำลายไปอย่างนี้ ไม่ให้เราต่อจากคุณนะ ยากง่ายมาก ผมตายไปหลายครั้งเลย ในนอกคลิปผมตายไปหลายครั้งเลย คุณว่าผม ตายไปตาย โอเค ที่ต่อ ปึ๊บ ใครอยากรู้ว่าเกมนี้ ดีก็ดูต่อฮีโร่นักวิ่ง เรามาขายช่องให้เราจะให้เขาดูว่า เรามาสปอนเซอร์ช่องเราเลยอย่างนี้เลย ไปข้างในอ่ะกล้วยเท่ นี่คือด่านจีนอ่ะหรอก ด่านจีนก็แบบว่าจีนนะ จีนเมืองจีน แน่ด่านแยก ในด่านจีน มีการวิ่งเฉยก็ทำให้ โอเคแบ็คโอ้เกือบแพ้ แล้วนี่คือเพื่อนจับมันสามารถช่วยได้นี่ เพื่อนเขาก็จะตบแพ้เราอย่างนี้เลย วะจะตบแพ้เราอย่างนี้เลย ตุ้ม เราไม่ได้กินแค่ของนะ นั่นมันคือมีอีเวนต์พึ่งด้วยอีเวนต์พึ่ง ผมเคยเล่นอีเวนต์นะผมเคยกล่องไว้หลายครั้งเลย ดูว่าอีก ลงมาแค่ มีสอง ไปเรื่อยมันจะวิ่งไวขึ้นเรื่อยๆ โอเคไปเรื่อยเกือบ10,000โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe